สวัสดีครับ ผม xenon_art ครับ วันนี้เราพามาดูแกะกล่อง HTC Flyer นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องศูนย์นะครับผม เอส ไอ เอส นะครับ ก็จัดมาจากร้าน Touch Shop นะครับ Central World นะครับ ขอบคุณมาที่นี้ด้วยนะครับ ก็เปิดกล่องมามาเจอกับ HTC Flyer นะครับ หน้าจอ เจ็ด นิ้ว Android Tablet แบบแปลกๆนะครับ เพราะว่ามันมากับ Android สองจุดสาม Gingerbread นั่นเองนะครับ โอเค เรามาดูกันว่าเครื่องศูนย์มีอะไรบ้างนะครับ ก็เปิดมาเจอตัวเครื่องนะครับ แล้วก็เคล็ดลับอีกนิดนึงนะครับ ใต้ฝากล่องครับ จะมีซองหนังสีขาวมาให้นะครับ สวยงามนะครับ ซองหนังก็ข้างหลังก็จะมีช่องนะครับ เอาไว้เสียบปากกา พร้อมโลโก้ HTC นะครับ สวยงาม แล้วก็ตรงฝานะครับ จะเป็นแม่เหล็กซ่อนอยู่ข้างในนะครับ เวลาปิดก็จะมันจะล็อกเองอัตโนมัตินะครับ อย่างนี้นะเห็นไหมครับ โอเคปึ๊บก็จะมาเจอถาดรองเครื่องนะครับ หลังจากเรายกถาดรองเครื่องขึ้น ก็จะมาเจอกับอุปกรณ์นะครับ สามชิ้นเท่านั้นนะครับ ในกล่อง ก็เรามาดูกันนะครับ อันดับแรกก็เด่นสุดนะครับ ปากกาครับ ปากกาตัวนี้นะครับ เป็นจุดต่างจุดหนึ่งของ HTC นะครับ ในตลาด tablet นะครับ ซึ่งเรา user อย่างเราเรานะครับ ก็ไม่ต้องมาดูกันว่าจุดต่างนี้จะจะจะขายหรือไม่นะครับ ก็ปากกาก็จะมีปุ่มให้เรากดนะครับ มีสองปุ่มนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันในเรื่องในส่วนของการรีวิวนะครับไอตัวแกะกล่องแล้วก็ขอพักไว้ก่อนนะครับหนึ่งชิ้น โอเค ชิ้นที่สองต่อมาผมตัดถุงออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นสาย Data นะครับ ซึ่งด้านหนึ่งจะเป็น ยู เอส บี อีกด้านหนึ่งนี่จะประหลาดหน่อยครับ หัวแบบแบบนี้ผมทรงแปลกดีครับ เดี๋ยวต้องลอง test ดูนะครับว่ายังไงกันบ้าง อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นสายชาร์จนะครับ ซึ่งสายชาร์จก็จะใหญ่ ใหญ่ทีเดียวครับนะครับ สีขาวสวยงามนะครับ ก็หัวปลั๊กชาร์จก็จะเหมือนกับหัว Data นะครับ ทรงแปลกๆนิดหน่อย ส่วนสเปคของการชาร์จนะครับผม หนึ่งจุดหกเจ็ด แอมป์นะครับ output โอเค เสร็จแล้วเรามาดูพระเอกของงานนี้กันบ้าง กับ HTC Flyer นะครับผม เราลองดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องแป๊บเดียวครับ โอเค กลับมาแล้วครับ ก็ตัวเครื่องนะครับ เจ็ด นิ้ว Android ด้านหลังนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ Unibody ด้านบนด้านล่างเป็นพลาสติกที่เคลือบเหมือนกับเออเขาเรียกว่า rubberized นะครับ คล้ายๆยางๆ แต่ก็ไม่ใช่ยางนะครับ พร้อมกล้อง ห้า ล้าน ปุ่ม power นะครับ รูเสียบหูฟังนะครับ ด้านหน้าจะมีกล้องหน้านะครับ โลโก้ HTC ชัดเจนนะครับผมตัวนี้ ด้านข้างนะครับข้างด้านข้างซ้ายของตัวเครื่อง จากด้านบนกับด้านล่างจะมีแค่เพียงสองปุ่มเท่านั้นนะครับ ก็คือปุ่มบวกลบนะครับ หรือปรับเพิ่มลดเสียงนะครับส่วนทางด้านขวาของตัวเครื่องจะโล่งๆไม่มีอะไร ด้านหลังนะครับจะเป็นลำโพงสเตอริโอสองตัวนะครับ โลโก้ HTC ตรงกลาง พร้อมกับคำว่า with with HTC Sense ก็เบื้องต้น ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆ เรามาเปิดเครื่องดูกัน เปิด เปิดมาครั้งแรกก็จะเป็น Sense สามจุดศูนย์ นะครับ เพราะอย่างนั้น ก็มีการให้ตั้งค่านะครับ มีจีน มีเวียดนาม มีไทย มีอังกฤษ สิงคโปร์ อังกฤษ ไทยแลนด์ อังกฤษ อินโดนีเซีย อังกฤษ เวียดนาม มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ และปากีสถานนะครับ ก็เดี๋ยวจะการทำการเข้าหน้า setting นะครับ ซึ่งอันนี้แปะไว้ก่อน เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปการแกะกล่องเท่านั้น ก็ยังไงก็ลองดูกันครับ ตัวเครื่อง ซองหนังสีขาวแล้วก็ปากกา เข้ากันเข้ากันนะครับ ก็เรียกว่าเป็น tablet ไฮโซนะครับ ประจำปีเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเป็น เจ็ด นิ้วนะครับ ที่ราคาต้องบอกเลยว่าไม่รักกันจริงก็คงไม่ซื้อนะครับ ยังไงก็ติดตามรีวิวกันในครั้งต่อไปนะครับ ในส่วนของการใช้งาน และการมาปะทะกันระหว่าง tablet เจ็ด นิ้วด้วยกัน จะมี Playbook จะมีอะไรบ้างก็เรามาดูกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ